ถ้าเป็นใครข้าก็ไม่รู้จัก และที่สำคัญ ข้ามีธุระ
เจ้ากำลังจะรีบไปไหน
ที่จะต้อง นำยาไปรักษาคน
นำยาไปรักษาคน
ได้
<laughs> ป่านนี้นาตยาเนี่ยมันคงจะเจ็บเจียนตายอยู่สิ ถ้าไม่อยากให้มันทรมาน ส่งตัวมันมาสิดิกูจะได้รีบส่งมันลงนรก
รอแพท
สิงห์ไพร ส่งตัวนาตยามาเดี๋ยวนี้
ถ้าข้าจำไม่ผิด ท่านคงจะเป็นราชบุตรมินทรา
เรามินทรา สายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์
ถึงอย่างไร ข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่เคยรู้จัก
อีกไม่นาน
ไม่เคยรู้จัก
กลัว
ก็ดีเหมือนกัน ถ้ามึงอยากตายก็ ไอ้สิงห์ไพร วันนี้มึงได้ตายสมใจมึงแน่
ลองดู
หาเรื่องเดือดร้อนแทนหน้า
มึงแน่เหรอมึงแน่เหรอ
ไม่อยากตายก็ส่งตัวมันมาสิ
ไม่มีทาง
เฮ้ยนี่หรือไอ้ สิงห์ไพรกูจำมึงได้ ติดตา มึงช่วยเหลือ นาตยาเหมือนมึงมาท้ามายั่ว เอาหน้าตยาไปไว้ไหน มึงจงให้ความจริง วันนี้เสือ จะปราบสิง ให้เป็นลิง ไอรู้ว่ากูจำมึงได้ ติดตา วันนี้ได้มา เจอตัว
ปล่อยเพื่อนกู
ถ้าถามถึงนาตยาถึงถามมากูไม่บอก
กูจะเอาเสื้อด้วย
วันนี้กูมา จนตรอกเฮ้ยกูขอบอกไม่กลัว
กูอยากได้สนับ
วันนี้ตั้งใจมาโดนเพราะต่างคนต่างดี สุดแล้วแต่กรรม มันจะชี้
ฝ่าบาทไม่ต้องห่วง
ว่าใครจะดีหรือชั่ว
มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ต้องยกทัพ มาเป็นแถบขอสู้กันแบบช่วงๆเฮ้ย
ส่งตัวนาตยามา
ไม่มีทางเฮ้ยหนีก่อนแล้ว
กูอยากได้เสื้อขาวด้วย ถอดมึงถอดกูจะเอาเสื้อขาวถอดมาถอดให้กู